พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อุปมาคนเรานี้ มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ท่านว่า ตาเราเหมือนงู หูเราเหมือนจระเข้ จมูกเราเหมือนนก ปากลิ้นเราเหมือนหมาบ้าน ตัวเราเหมือนหมาป่า ใจเราเหมือนลิง มีความจริงตามพระพุทธเจ้ากล่าวทุกอย่าง ท่านอุปมาเปรียบเทียบอย่างนั้น ตาเราชอบดูเข้าออกไปมาเหมือนงู หูเราชอบฟังเสียงดีๆ เย็นเหมือนจระเข้อยู่น้ำ จมูกเราชอบอากาศดีๆ เหมือนนกบินไปมาในอากาศ ปากลิ้นเราชอบกินนั่นกินนี่อยู่ตลอด เหมือนหมาบ้าน ชอบอยู่แต่ในครัวเตาไฟ ตัวเราเหมือนหมาป่า ชอบนอนอยู่ที่สงัดสบายที่ในป่า ใจเราเหมือนลิง ชอบคิดนั่นคิดนี่ตลอด กระโดดไปกระโดดมาไม่อยู่นิ่ง พระพุทธองค์สอนให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ภาวนากรรมฐานจึงจะมัดจิตใจนี้ได้ ให้สงบยินดี ซึ่งพระนิพพานแล คำสอนพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุ